เบา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แก่งหางแมวทริป อี พี สอง
นี่ครับเราจะมาชมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ คือการปะถังน้ำมันครับ อันนี้ถังน้ำมันรั่วครับ เราจะใช้ผงซักฟอกนะครับ กับกาวร้อน เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ายูนึบครับ สำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แก้ชั่วคราวใช้ชั่วโคตร ดูควันขึ้น โอเค เดี๋ยวจาก อี พี ที่แล้วเรามาลองเนินหนึ่งกัน เดี๋ยว อี พี นี้เลย อี พี นี้เราจะไปลองเนินสองกันบ้าง ติดตามชมกันเลยครับ
เดี๋ยวไปลองเนินกันครับ น่าจะโหดนะเนินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่นึกวางยาอะไรไว้เนี่ย โอ้ย ขึ้นไงวะเนี่ย เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราลองอีกรอบ สำเร็จ
ไม่รู้ครับใครมาก็ไม่รู้ ไปแล้วครับ ใครมาไม่รู้ครับ ชี้ครับชี้ ไปแล้วครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยพี่นึกวางยาอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้วาง เฮ้ยต้อง เฮ้ย เบา เฮ้ย เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับโหลดไม้เดี๋ยวกลับโหลดไม้ปิดปิดกุญแจก่อนเออพอดีหันหน้าหลดลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมา พี่ก๊อฟมา เรียบร้อยพี่ก๊อฟฟัด ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยอ๋อพี่ เจ้าภาพครับเจ้าภาพ เค แอล โอ้ โอ้โอ้ โอ้พี่โอ้สวยจริงๆเลย ยกไหวปะใครมาวะเนี่ย อ๋อเจ้าทินเจ้าทินครับ เค แอล เทคสองครับ เค แอล เทคสองครับโอ้ยโอ้ย โอ้โหพี่กลับรถโคตรเทพเลยพี่กลับรถโคตรเทพเลยผมบอกตรงโอ้โห ขนาดกลับรถไปส่งมายังเท่ขนาดนี้อ่ะ ไปแล้วครับเจ้าทินพี่เทคสองแก้ตัว พีทเทคสองหลังจากที่ตีงกาไป เออเออ อะไรของมันวะไอ้อย่าไปเป็นงูเหลือมเลยมึง
โอ้สไลด์มาแล้ว ถึงมาเรียมนี้แน่ เอาไม่ใช่ โอ้
เป็นการกลับรถที่เดิมเหมือนที่ เค แอล
นี่เบิร์ดมาอีกรอบครับ เฮ้ย เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังเรียบร้อยเอา
โอ้ย โอ้ย นี่ พี่เบิร์ดครับต้องเอาให้สุด ชอบของชอบกันเลยเนี่ย เฮ้ย คันเมื่อกี้ไง นี่ครับเติมพลังให้ชุดหลังหน่อยครับ จะได้ลื่นๆหน่อย พี่หนึ่งคนดี อ้าวเรียบร้อย
มันบ้านเขาด้วย
นี่นี่ฟังนู่นฟังนู่น
มันบ้านเขาด้วยเดี๋ยว
นี่ครับมาสุพรรณมาแล้วครับผม เฮ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นรู้เจ้าถิ่นรู้ นี่พี่พรเจ้าถิ่นอีกหนึ่งคน โดนโอ้ยโลโลโล เค แอล เอ็ก ครับผม อ้าว